สวัสดีครับผมทหารเอกนายกเอท่าศาลาครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 เดือนเต็มๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัยครับ
ที่เดิมเลย มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพวกฉลามดำพวกสิงห์พวกความพิเศษ
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรพฤหัส เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ศึกษามาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็แรกๆก็เตะขาต่อยหมัดดีครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วไปแก้ไขอาวุธก็บนเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ดีโอนาต้าครับ
เปมั่งวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปเนาะวันนั้นต่อยยูเวท 118นี่ต่อย119เมื่อเช้าสอบหนักยัง
118ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงมั่ง
พอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้
ก็เต็ม100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
5-6 โลแล้วครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
100 กว่าครับ
คนจังหวัด
ระนองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดระนองทั่วประเทศช่วยเป็นกำลังใจด้วยผมจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับเดี๋ยว